ปาดจริงๆนะครับ ลองฟังเสียงดูสิ ปาดไม่เข้า <laughs> อย่าเพิ่งถามนะครับว่ามีของดีของขลังหรือหลวงพ่ออะไร ไม่มีหรอกครับ แต่ว่าที่ปาดไม่เข้านั้น เพราะว่ามีดมันทื่อ มันทื่อมาก นี่ ลองปาดมะเขือดู ปาดเข้า ปาดง่าย เพราะมะเขือเนื้อมันนุ่มแน่น ไม่มีส่วนที่เหนียวและแข็งเลย แต่พอเจอเปลือกมะนาวเหี่ยวๆ ซึ่งจะทั้งแข็งทั้งเหนียว ปรากฏว่าปาดไม่เข้าเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้จะขอนำเสนอเทคนิคการลับมีดง่ายๆอีกแบบหนึ่ง ติดตามดูกันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีกระดาษทราย ขวด แล้วก็เทป ขวดใช้ขวดอะไรก็ได้นะครับ ที่มีขนาดใหญ่หน่อยตามคลิป โดยเลือกขวดที่มีผิวเรียบไม่ขรุขระ เพราะว่าเวลาลับมีดจะได้ไม่สะดุด ส่วนกระดาษทรายใช้เบอร์อะไรก็ได้นะครับ ถ้ามีดทื่อมากก็อาจใช้กระดาษทรายหยาบก่อน แล้วก็ตามด้วยกระดาษทรายละเอียด แปะกระดาษทรายเข้ากับข้างขวดหนึ่งด้าน แล้วก็พันกระดาษทรายรอบขวด ดึงให้แน่นๆนะครับ แล้วก็ติดด้วยเทป เท่านี้ก็เรียบร้อยพร้อมใช้งาน จากนั้นก็เริ่มลับมีด โดยเอียงมีดตามองศาของคม แล้วก็เริ่มลับ ลับ ลับ ลับไปเรื่อยๆ เล่มเล็กนี้เป็นมีดราคาถูกจากตลาดนัด เนื้อเหล็กไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะลับได้ไม่ค่อยคมนัก ส่วนเล่มใหญ่นี่เป็นมีดคุณภาพพอใช้ได้ เป็นมีดแบรนด์เนม ก็เรียกว่ามียี่ห้อดีขึ้นมาหน่อย ก็จะลับง่ายกว่า มีความคมมากกว่า การที่จะลับมีดให้คมนั้น ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบสามอย่างนะครับ หนึ่ง อุปกรณ์ลับมีด สอง ตัวมีด สาม ทักษะหรือความชำนาญของผู้ลับมีด อุปกรณ์ลับมีดก็เช่นหินลับมีด เครื่องลับมีด อุปกรณ์ลับมีดในที่นี้คือกระดาษทราย ส่วนตัวมีด ถ้ามีดไม่ดี ลับยังไงก็ไม่คม หรือลับยาก ถึงจะลับคมแล้ว ใช้แป๊บเดียวก็จะหายคมนะครับ ส่วนทักษะหรือความชำนาญของผู้ลับมีดนั้น อันนี้ถือว่าสำคัญมาก ต่อให้อุปกรณ์ดี เช่นหินลับมีดดี เครื่องลับมีดดี ถ้าไม่มีทักษะหรือลับไม่เป็น ก็จะไม่ค่อยคมนะครับ ลองลับดู ไม่กี่ครั้งก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ และก็จะเก่งขึ้นมาเอง ลับเสร็จแล้ว ก็ต้องมาทดสอบความคมกันหน่อยนะครับ ตามสูตรครับ แต่ละคลิปก็ต้องมีปาดกระดาษโชว์ ก็ต้องลองกันสักหน่อย เริ่มจากเล่มใหญ่ก่อน อันนี้ปาดกระดาษ โอเคครับ ผ่าน ถือว่าใช้ได้ มาดูเล่มเล็กนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ลองมาปาดมะนาวเหี่ยวๆซึ่งเปลือกมะนาวจะแข็งและเหนียวมาก เข้าง่ายๆเลยครับ ก็โอเคครับผ่าน จบแล้วนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ถือว่าไม่ยากนะครับ สวัสดีครับ